สวัสดีครับผม สวัสดี FC สวัสดี พี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนครับผมเนาะที่เขามา ติดตาม ช่อง YouTube พี่น้องทีมงานมหาเฮงครับเนาะก็มี มหาเฮงพาม่วนได้พี่น้องเด้อมหาเฮงม่วนชื่น แล้วก็ บ่าวอีสานพาเฮงเนาะ ทีมงานมหาเฮงแล้วก็ เพจเก่าๆบ่าวอีสานครับผมเนาะเข้าไปติดตามได้ ชุดท่องทางครับ เอามื้อนี้ มาแต่เช้า เนาะนอนหลับบ่พี่น้องเมื่อคืนนี้ วันนี้เช้าวันหวยออกพี่น้องเนาะ แอดมินมี ตัวเลขแนวทางมาฝากตอน FC เนาะสุขุทุกคนครับผมเนาะ มาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนนั่นแหละ ที่ติดตาม เนาะเลข ลับพี่น้องเลขลับเลข ที่ เป็นกระแส งวดก้อนหนานั่นพี่น้อง116 3ตัวแตกครับผมเนาะแต่ว่างวดที่ผ่านมา หลุดพี่น้อง ตา เป็นมินก็เจ็บตา เนาะ ไว้นอนพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่ก็ เฮ็ดคลิปอยู่เมื่อคืนเนาะก็เลย อาจจะเจ็บตา สำหรับคลิปนี้ครับผมเนาะแอดมินจะมาย้ำให้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือลับเกาหลีขาดปั้ดมาแล้วครับผม วันนี้งวดนี้มาแต่เช้าเลย เนาะ สามตัว เคยแตก หลายงวดพี่น้อง แต่บางคนอาจจะลืมไปแต่คือจังหวัด116เพิ่นให้มา611กับ3ตัวแตกพี่น้องเนาะ สำหรับงวดนี้ อย่าพลาดเด็ดขาดครับผมให้มาแล้วได้มาแล้วเนาะสำหรับลับเกาหลีขาดปั้ด ขอให้พี่น้องที่เข้ามาติดตาม รับชมทางช่อง สุขภาพแข็งแรง วันนี้ มีโชคมีหมานไปด้วยกันครับผม สำหรับ เลขสูตรเลขคำนวณขาดปั้ดพี่น้องงวดที่ผ่านมากับ90เนาะสำหรับงวดนี้ จะมาลงให้พ่อแม่พี่น้อง พ่อ เลขขาดปั้ดย้ำมาเมื่อเช้านี้สดๆฟาดเลยแตกแน่072คือเก่า เหมือนเดิม เนาะตัวรองก็คือ672เป็นสูตรคำนวณเพิ่นให้มาตั้งแต่ตอนหมดพี่น้อง ยังบ่เปลี่ยนแปลง เด้อพี่น้องเด้อ072มื้อเช้าเพิ่นก็ว่านำเลย อัดเต็มที่แต่ว่าอัดไว้แล้วพี่น้องหาบ่ได้แล้ว เนาะ ไม่มีแล้วสำหรับ72เลขเส้นขาดปัด เนาะ พิจารณาเบิ่งเอา ให้เป็นแนวทางเพราะว่าเลขสูตรเพิ่น มา3งวด4งวดติดที่กัน เนาะบางคนอาจจะลืมว่าหันกับ90เพิ่นว่า ก่อนหน้านั้นก็เข้า3งวด4งวดติดพี่น้องเอานี่เลขขาดปัดเพิ่นให้เน้นเน้น เน้นเน้นเนื้อเนื้อ เนาะ072 672เพิ่นย้ำตัวนี้พี่น้องไปคลิปใดไปงวดใดไปหายามใดกะว่า ตัวนี้ ให้ตัวนี้แค่นั้น นอกสำหรับ2ตัวก็มี94 74เนาะถ้า ประมาณนี้ครับ เนาะแต่ว่าเพิ่นเน้นก็คือ72นะ072อย่าลืมตัด70 72 27พี่น้อง20มันก็เป็นไปได้คือกัน ไม่แน่แต่ว่าเพิ่นก็คือเน้นเพิ่นจะเน้น ตัวใดหลักร้อยตัวใดหลักหน่วยหลักสิบเนาะ ประมาณนี้ เนาะสำหรับเส้นขาดปัด แล้วก็ มื้อนี้ มาติดตามนำกัน เพราะว่า คนรอกันหลายพี่น้องคนรอกันทั้งประเทศ เนาะสำหรับ ขาดปัด เนาะสำหรับ2ตัวล่างก็มี45 49 75ประมาณนี้สำหรับเส้นขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมหลัก4เนาะ45 49 75ที่แน่ก็ย้ำเน้นๆก็คือ072นั่นแหละพี่น้อง72เพิ่นให้วงกลมเนาะ72กับ49นะ แต่ว่ามื้อนี้โค้งสุดท้าย เป็นเลขลับเกาหลีขาดปั้ด ใครที่รอ ด้วยพี่น้องเด้อให้มาแล้ว ตั้งแต่เมื่อเช้านี้ มาพี่น้องนอกฝากตอน FC นั่นแหละ อันนี้ก็เลยถือโอกาสสิบ้าประมวลตัวเลขแนวทางให้ เนาะ สำหรับเส้นขาดปัด ใครไม่เห็นอันนี้โค้งสุดท้ายจริงๆวันนั้นนะให้ตัวนี้กาเลขปูมาบอกนี่นะพี่น้องก็ยังเน้น72คือเก่า ชุดนี้ก็ยังเน้น72 47 49 เนาะสำหรับขาดปั้ดเม็ดเดียว ชุดนี้ตัดสั้นออกมาให้เพื่อกันเน้น72คือเอาแต่ว่า3ตัวก็072เหมือนเดิม เนาะสำหรับเส้นขาดปั้ดยา เลื่อนผ่านเด็ดขาด เนาะ สำหรับลับเกาหลีพี่น้อง ให้มากก็คือ3ตัว ระวังไว้ดีๆเนาะ3ตัว
ให้ตัดเอาแล้วแต่ใครจะตัดแบบไหน
ตัดเอาพี่น้องแต่ว่าทางช่องจะบ่ตัดให้
ไม่ตัดเออ
เพิ่นให้มาเลยก็เอาสั่นแต่ว่าถ้า3ตัวระวังเลยเนาะเพิ่นให้มา5 3 5 1ชุด เนาะพี่น้อง แล้วก็อีก1ชุด739นี่เป็นลับเกาหลี เด้อพี่น้องเด้อ ลับเกาหลีขาดปั้ดครับผม5 3 5แล้วก็739อย่าลืมตัด มันมีงวดหนึ่งเพิ่นให้มา3คู่จังสี่ล่ะพี่น้องก็ออก3ตัวตรงๆที่กัน990เนาะออก099อย่างนี้แหละพี่น้องเนาะก็คือ3ตัวก็มาลักษณะนี้แหละ เนาะ ระวังไว้เนาะ ฝากตอน FC แต่ว่าส่วนตัวเพิ่นกันเน้นให้มากก็คือเพิ่นมักส่วนตัว เจ้าของเพิ่นเจ้าของ เกาหลีนี่แหละเรียกรับเกาหลีนี่แหละเพิ่นให้มากก็เพิ่นเน้น มักส่วนตัวชอบมากเพราะว่าเลขสัญจรมื้อนี้บ่นอนเพิ่นว่าเนาะก็มีอยู่ในนี่แหละพี่น้อง55ว่าซั่น เนาะชอบส่วนตัว
เพิ่นมักส่วนตัวซึ่งเพิ่นฝากมา
แต่ว่าเลข
เลขมาจริงๆคือ535 แล้วก็739
ครับ 739พี่น้องไปตัดเอาหรือว่าอยากสลับตำแหน่งอยู่
อากาศร้อนเลย
ก็ได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเลขรุดเลขเกาหลี ขอให้ FC มีโชคมีหมาน สำหรับเช้าวันนี้เนาะแอดมินจะมาสรุปให้ได้พี่น้องเด้ออันนี้คือลับเกาหลีขาดปั้ดครับผม เอางวดนี้อย่าพลาดเด็ดขาดสำหรับ ใครที่รอ เสี้ยน ขาดปั้ดแล้วก็เลขลับเกาหลีเพิ่น เนาะ มาไม่เหมือนกันนะพี่น้องเนาะเสี้ยนขาดปั้ดเพิ่นก็ให้มาอีกแบบนึง สูตรของเพิ่นนะ แต่ว่าเลขลับเกาหลีเขาเจ้าก็ ขอมา เพิ่นขอมา รับล้านทองมื้อนั่นแหละพี่น้อง เนาะ สำหรับรับล้านทองก็72ตรงกัน กับสูตรของเพิ่น เนาะไม่รู้ว่าเจ้าไหนจะเข้าสำหรับงวดนี้แต่ว่าคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายพี่น้องก็ไปย้อนเบิ่งคลิปหลังๆมาเนาะสำหรับเส้นขาดปัดเป็นฟันตัวใด เลขลับร้านทองเพิ่นให้มาตัวใด เลขลับเกาหลีคือมือสุดท้าย เนาะก็เลยฝากมาลงคลิปให้พี่น้องเอาฝากต้อนให้ว่าพี่น้อง FC อยู่ไกลอยู่ไกลก็ ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ได้พี่น้องเด้อ ให้กับทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ เย็นนี้ ขอให้พี่น้องสุขทุกคน มีแต่ความสุขพี่น้องให้ถูกหวย รวยๆปังๆไปกับทีมงานทางช่องใครที่ติดตามทางช่องขอให้เฮงเฮงรุ่งเรืองครับผมเนาะขอให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะเห็นคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อันนี้คือเลขลับเกาหลีขาดปั้ดโค้งสุดท้ายขอบคุณเจ้าของตัวเลขแนวทางครับผมที่เพิ่นแบ่งปันมาเนาะรวยแล้วก็ขอให้รวยขึ้นไปอีกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีโชคตลอด เนาะขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป เนาะเพราะว่าเพิ่นให้แนวทางมาเด้คันบ่มีเพิ่น ก็บ่ได้ตัวเลขตัวนี้มากคือกันพี่น้องเสื่อนขาดปั้ดคือกันเนาะตามนั้นครับผม เฝ้าไปหาพี่น้องหยิบจับลอตเตอรี่ไว้คนละใบสองใบ บ่แน่ มีโอกาสแตก3ตัวงวดนี้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ครับผม